เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับนะ วันนี้นะครับก็อยู่กับช่องธันวา Channel นะครับผมก็ วันนี้นะฮะผมก็ แบบ ก็ขอมาชี้แจงนิดนึงไม่ได้ มันคำพูดมันดูแปลกๆอะนะ ก็ขอพูดนิดหน่อยนะครับผมว่า ก็ ทำไมไม่ลงคลิปทั้งนั้นที่พูดว่าจะลงใช่ไหมแต่ว่า คือ ผมมาอยากลงคลิปนะแต่ว่ามันนึกคอนเทนต์ไม่ออกนะครับผมแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็แบบ อธิบายไม่ถูกอะครับผม ประมาณแบบเข้าใจไหมทุกคนแบบ นึกคอนเทนต์ไม่ออกแล้วก็ ที่ผมนึกคอนเทนต์ออกแล้วแบบ ก็ไม่กล้าถ่ายอะครับไม่มีเพื่อนด้วย ถ่ายคนเดียวก็ไม่รู้ว่าจะเป็นคอนเทนต์ได้ไหมหรือว่ายังไง ก็ ถ้าคอมผมกลับมาใช้ได้นะครับผมก็จะแบบ ก็จะทำคลิปจริงๆจังๆแล้วนะรอบนี้เพราะมันก็ผ่านมาปีนึงแล้วใช่ไหม อ่ะก็ ถ้าคอมผมกลับมาใช้ได้นะครับผมจะ ทำคลิปแน่นอนอันนี้จริงจังเพราะว่าตอนนี้คือไม่มีเน็ตนะฮะ แต่ก่อนที่จริงใช้เน็ตหอนะตอนนี้เน็ตหอหาย แล้วก็ ต้องรอสักพักนั่นแหละไม่มีตังค์เติมเงินนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมก็ ขอโทษขออภัยที่ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วก็วันนี้ก็จะถ่ายคลิปด้วยนะ วันนี้วันเท่าไหร่ วันนี้วันที่16นะฮะ ก็คลิปผมจะลงทุกๆ7 โมงก็ได้ ผมจะถ่ายตอนกลางคืนแล้วกันเนาะเอ้ยผมถ่ายตอนเช้าดีกว่าเพราะว่า อะไร เพราะว่าแบบ ถ้าถ่ายตอนคืนนะแม่ผมเลิกงานมาใช่ไหมก็จะไม่ให้เสียงดังใช่ไหมล่ะ ก็จะถ่ายตอนอันนั้นไม่ได้นะฮะก็จะต้องถ่ายตอนเย็นไอตอนเช้านี่แหละ แม่ผมไปทำงานนะครับตอนเช้าก็ ที่จริงว่าจะใส่หูฟังถ่ายแหละแต่ว่ามันไม่ได้ยินไมค์เพราะว่ามันเชื่อม มันเชื่อมแค่สาย ลำโพงที่มันได้ยินเฉยๆครับไม่ได้เชื่อมสายไมค์โทรศัพท์มันเชื่อมได้แค่สายเดียวใช่ไหมล่ะก็มีประมาณนี้ครับก็ ตอนนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับก็บ๊ายบายลาก่อน จุ๊บ